ที่แรกยังไม่ค่อยกล้าใช้ ก่อนหน้านั้นก็เห็นมีคนใช้อยู่ แต่เขาก็ใช้ไม่จริงไม่จังเนาะ มีอยู่วันหนึ่งแม่แฟนน้องสาวเขามาดูสวน เขาแล้วทีนี้เขาก็เห็นว่าทุเรียนอ่ะโทรมปีนั้นอ่ะทุเรียนมันแตกใบอ่อน แล้วมันทิ้งลูกหมดเลย ทั้งต้นแทบจะไม่เหลือเลยลูก แล้วทีนี้เขาก็เลยเอาของเขามาให้ใช้ดูก่อน หลังจากนั้นก็ตัดสินใจสมัคร แล้วก็มาใช้ดู ใช้สองสามทีก็รู้สึกว่าต้นที่โทรมๆก็กลับฟื้นหมดเลยทุกต้น แล้วที่ว่าจะต้องแซมก็ไม่ต้องแซมเลย กิฟฟารีนคือชอบทุกตัวเลยค่ะ มันก็ใช้เป็นตัวละเป็นช่วงระยะระยะก็เลยว่าทุกตัวก็ดีหมดทุกตัวค่ะ ชอบทุกตัวเลยค่ะ พินเป็นคนต่างถิ่น ไม่ใช่คนในพื้นที่ พินยังไม่เคยมีประสบการณ์เลย และทีนี้ทีมงานเข้ามาแนะนำทุกขั้นตอน จากที่ทำไม่เป็นก็เริ่มรู้เริ่มใช้เป็น แล้วทีนี้ก็สวนก็เริ่มอยู่ตัวแล้วค่ะ ปีที่สองเก่งขึ้น แล้วมาปีที่สามก็พี่เขาก็ไม่ค่อยได้เหนื่อยแล้ว ปีแรกนี่เหนื่อยมาก พี่เขาเหนื่อยมากมาก คือจะโทรหาเขาทุกระยะทุกช่วงเวลาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแนะนำก็ประทับใจเขาเขาดูแลดีค่ะ ใช้เหอะกิฟฟารีน เพราะว่ามันได้ผลดีจริงๆ ก็มีหลายคนนะคะที่ว่าที่แรกเขาจะจะใช้ไม่ใช้ แล้วพอมาดูสวนสวนที่สวนเนี่ยคือจากก่อนใช้กิฟฟารีนมันโทรม พอหลังจากใช้แล้วมันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาก็มีหลายคนเหมือนกันที่ตัดสินใจใช้อะค่ะ